ญให้เราร้องอัลเลลูยาเชิญ ให้เราร้องอัลเลลูยาเชิญ ให้เราร้องอัลเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮัลเลลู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 ยาแด่ องค์พระเจ้า ฮัลเลลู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 ยาแด่ องค์พระเจ้า
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
พระนางมารีทรงรีบออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเสคาริยา และทรงทักทายพระนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารี บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมหนอพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่าพระวาจาที่พระเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง พระนางมารีตรัสว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้อันต่ำต้อยของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไปชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์แผ่ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงยกพระกรแสดงพระอานุภาพ ทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ไฟสูงให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์และทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ โดยทรงระลึกถึงพระกรุณาดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเรา แก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือนจึงเสด็จกลับ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่งค่ะ
พี่น้อง วันนี้ เป็นวันที่ พวกเรา ลูกวัดแก่งกระเบารอคอย พอเห็น การประชาสัมพันธ์ของพวกเราผ่านทางสื่อต่างๆ และก็วันนี้เป็นวันที่เรารอคอยก็มาถึง พอเห็นถึงความสามัคคี ความ ทุ่มเทเสียสละของพวกเรา ตั้งแต่เริ่มต้นขบวนต้อนรับ จนมาถึงเวลานี้ เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก เห็น บรรดาแม่บ้าน เด็กๆเยาวชน ต่างก็เข้าขบวนฟ้อนรำกันเยอะแยะ เกือบหมดบ้านเลยก็ว่าได้นะ และเห็นการแสดงที่หน้าวัด พ่อก็รู้สึกได้ว่า พี่น้องมีความสุขเป็นต้นลูกวัดแก่งกระเบา เมื่อคืนนี้พ่อมีโอกาสมา ทานข้าวที่นี่ และพ่อก็เดินดูการเตรียมงานของพี่น้อง พ่อก็อดชมไม่ได้ ว่าพวกเราเตรียมสถานที่ดีมาก และสิ่งที่พ่อเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือ ภูมิทัศน์รอบวัดสวยงาม มีสวนดอกไม้ อยู่ทุกมุมนะ พ่อก็รู้สึกว่า พวกเราให้ความสำคัญกับการฉลองวัดมาก แล้วก็ ที่พ่อประทับใจก็คือพ่อเดินเข้ามาในวัดเมื่อคืนนี้ เห็น พวกเรากำลังตกแต่งดอกไม้กัน แล้วก็ สิ่งที่พ่อชมก็คือว่าเออ พวกเราทำสวยเนาะ แล้วก็มีคนหนึ่งตอบคุณพ่อว่า คุณพ่อเจ้าวัดบอกว่าทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำนี้ ก็เพื่อถวายเกียรติพระเป็นเจ้า ดังนั้นโอกาสฉลองวัดวันนี้นะพ่ออยากให้ พวกเรายกทุกสิ่งทุกอย่าง ถวายเกียรติพระเป็นเจ้า วัดของเรา ถวายให้กับแม่พระนะชื่อว่าวัดแม่พระเหรียญอัศจรรย์ เวลาที่เรา ดูชีวิตคริสตังของเรา เราคริสตชน ยึดมั่นในศีลมหาสนิทคือองค์พระเยซูเจ้า และอีกด้านหนึ่ง เรายึดมั่นในแม่พระ เราถือว่าแม่พระเป็นผู้ที่ใกล้ชิดเรามากที่สุด เพราะ แม่พระเป็นแม่ของเรา เราชอบที่จะสวดหาแม่พระบ่อยๆและหลายๆครั้งเรามีกำลังใจ ในการดำเนินชีวิต ก็เพราะว่าเราดูแม่พระเป็นแบบอย่าง พี่น้อง พ่ออยากจะยก แบบอย่างชีวิตของแม่พระให้กับเรา ในวันนี้ประมาณสองข้อที่พ่ออยากฝากพี่น้อง ข้อที่หนึ่งก็คือ แม่พระเป็นผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆบทสวดวันทามารีที่เราสวดทุกวัน จะมีตอนหนึ่งบอกว่า ท่านเป็นผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆและบทพระวรสารวันนี้ เราได้ฟังแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ลูกในครรภ์ของนางเอลิซาเบธคือนักบุญยอห์นแบปติสต์ ดิ้นด้วยความยินดี เมื่อได้ยินเสียงทักทายของพระนางมารี นางเอลิซาเบธก็เลยชื่นชม แม่พระ บอกว่าเธอเป็นผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆเพราะว่าเธอเชื่อในพระวาจาของพระเจ้าว่าจะเป็นจริง แม่พระเชื่อในพระวาจาของพระเจ้า เพราะฉะนั้น แม่พระเป็นผู้ที่มีบุญกว่าหญิงใดๆข้อที่สำคัญที่สุดก็คือเพราะว่าแม่พระยึดมั่นในพระวาจาของพระเจ้า พ่อจึงคิดว่าชีวิตคริสตชนของเรานะพี่น้องนะ เราจะต้องเลียนแบบแม่พระ ก็คือเราต้องยึดมั่นในพระวาจาของพระเจ้า เราเป็นคริสตัง ไม่ใช่เป็นคริสตังแค่ชื่อ หรือว่าเป็นคริสตังแค่รับศีลล้างบาป แต่การเป็นคริสตังของเราจะสมบูรณ์ เมื่อเรารับศีลล้างบาปแล้ว เราจะต้องนำเอาคำสั่งสอน หรือพระวาจาของพระเยซูเจ้าลงมาปฏิบัติในชีวิต แม้แต่ ในพระคัมภีร์ก็บอกเราชัดบอกว่า ถ้าเรา เชื่อในพระเป็นเจ้า แต่ไม่มีกิจการ ไม่มีการปฏิบัติไม่ได้เอาพระวาจาของพระเจ้าคำสอนของพระเยซูเจ้ามาปฏิบัติในชีวิต ความเชื่อของเราก็เป็นความเชื่อที่ตาย นักบุญเปาโลบอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราคริสตชนที่แท้จริง เราจะต้องเป็นดั่งเกลือเป็นดั่งแสงสว่าง คือว่าเราต้องเอาพระวาจาลงมาปฏิบัติ ปัญหาทุกวันนี้คืออะไร ปัญหาทุกวันนี้คือ บางคนอาจจะภูมิใจว่าตนเองเป็นคริสตชนรับศีลล้างบาปแต่ไม่ได้ปฏิบัตินี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้า เราต้องนำพระวาจาของพระเจ้า ลงมาปฏิบัติในชีวิตจริงๆดังเช่น พระวาจาของพระเยซูเจ้าที่บอกกับเราว่า จงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง จงให้อภัย จงให้อภัยเจ็ด คูณเจ็ดสิบครั้ง พระเยซูเจ้าบอกให้อภัยเสมอไป เราจะเอาพระวาจานี้มาปฏิบัติในชีวิตไหม ถ้าเรา ต้องการที่จะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงเราต้องเอาลงมาปฏิบัติในชีวิต แล้วชีวิตของเราก็จะ ประกาศพระเยซูเจ้าโดยอัตโนมัติ คนอื่นก็จะรู้ว่านี่เราเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเพราะเรารักคนอื่นเหมือนรักตนเอง เพราะเรารู้จักให้อภัย ใจเราไม่มีการเครียดแค้นพยาบาท แต่ใจเราให้อภัยเสมอ ข้อคิดข้อที่สองที่พ่ออยากให้กับพี่น้อง เมื่อเราดูชีวิตของแม่พระ แม่พระให้แบบอย่างแก่เราอย่างไง ข้อคิดข้อที่สองของวันนี้ก็คือ แม่พระเสด็จขึ้นสวรรค์ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ นี่คือข้อความเชื่อของเรา นั่นหมายความว่า แม่พระให้แบบอย่างแก่เรา ในเรื่องเป้าหมายของชีวิต หลายคน ไม่รู้ว่าตัวเอง กำลังเดินไปทางไหน หลายคน ตอบไม่ได้ว่าเจริญชีวิตเพื่ออะไร หลายคนไม่รู้ว่าตายไปแล้วจะไปไหน ไม่รู้เป้าหมายของชีวิต แต่แม่พระ ให้คำตอบกับเรา แม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ แม่พระบอกกับเราว่าเป้าหมายของเราคือเมืองสวรรค์ เราทุกคน อย่าลืม เราทุกคนเป็นผู้เดินทางนะพี่น้องนะ ปีหน้านี้ เป็นปีคศสองพันยี่สิบห้า เป็นปีศักดิ์สิทธิ์ พระศาสนจักรได้ให้คติพจน์ คำขวัญของปีศักดิ์สิทธิ์ปีหน้าคือ ผู้จาริกแห่งความหวัง เราทุกคนเป็นผู้จาริกแสวงบุญแต่เป็นผู้จาริกแสวงบุญที่มีความหวัง เราทุกคนเป็นผู้เดินทาง แต่เป็นผู้เดินทางที่มีเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าเดินทางโดยที่ไม่มีความเชื่อไม่มีเป้าหมายและไม่มีความหวัง แต่เราทุกคน เราเป็นผู้เดินทางที่มีเป้าหมายที่มีความหวัง เพราะฉะนั้น เราอย่าลืมพี่น้อง นักบุญเปาโลบอกกับเราว่า เราทุกคนที่รับศีลล้างบาปแล้ว เราได้เกิดใหม่ เราได้สวมองค์พระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน นักบุญเปาโลบอก อย่าติดใจ เอาแต่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้ แต่ให้ใจเรารู้จักแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน พี่น้องรู้ไหม ว่าชีวิตของเรานั้นเราทุกคนเป็นผู้เดินทางเป็นผู้แสวงบุญ เมื่อถึงเวลาที่พระเรียกเราไป ให้เราคิดบ่อยๆนะเรื่องนี้นะ เราซึ่งกำลังทำงานหรือสนุกสนาน แต่ให้เราคิดถึงความตายบ่อยๆอย่าลืม เตือนใจตนเองว่าสักวันหนึ่งเราต้องกลับไปหาพระ แล้วเวลาวันนั้นเราเอาอะไรไปไม่ได้ เอาอะไรไปไม่ได้เลย พ่อได้ คุยกับคริสตังบางคน ที่ ป่วยขั้นสุดท้าย เขาเป็นคนชอบสะสมของ มีอะไรสะสมหมด แล้วก็ของในบ้านนี่โอ้ยเต็มไปหมด ชอบสะสมของ เสร็จแล้วพอถึงเวลา หมดหวังแล้ว รู้แล้วว่าเวลาของตัวเองเหลือน้อย เขา พูดเหมือนกับคนที่ปลง เขาบอกว่า ทุกสิ่งที่เขามีเขาจะให้คนอื่นหมดเขาไม่เก็บแล้ว เพราะเขารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ที่เขาจะเก็บ ความรู้สึกของเขาคือว่าต้องเตรียมตัวแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยชอบ สิ่งที่เคยติดใจ มันเตือนใจเราว่าเราอย่าไปยึดสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราทุกคน ต้องเลียนแบบแม่พระ แม่พระบอกกับเรา ชีวิตในโลกนี้มันสั้น และชีวิตในโลกนี้เราเอาอะไรไปไม่ได้ ดังนั้นขอให้เราคริสตชนทุกๆคน จะต้องเจริญชีวิตเป็นผู้ที่จาริกแห่งความหวัง มีความเชื่อยึดมั่นในพระเป็นเจ้า และอย่าให้ใจเราเป็นทาสของวัตถุในโลกนี้ อย่าให้เรายึดติดกับสิ่งใดๆในโลกนี้ แต่ให้เรารู้จักใช้ทุกสิ่งที่พระให้มา เพื่อเกียรติมงคลของพระเป็นเจ้า เหมือนกับฉลองวัดวันนี้แหละ ที่พี่น้องทำทุกอย่าง นะพ่อก็ได้ยินว่าอาหารวันนี้หมูหัน เกือบสองร้อยตัวนะ เราทำทุกอย่างเพื่อพระเป็นเจ้า ให้พระเป็นเจ้าได้รับเกียรติ ในชีวิตของเรา นะ ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรพวกเราทุกคน ขอให้บรรดาลูกๆเยาวชนทุกคน มั่นคงในความเชื่อ และภาวนาเพื่อลูกหลานของเราวันนี้ ที่จะรับศีลกำลัง และศีลมหาสนิท เพื่อว่าพวกเขาจะได้ ติดตามพระเยซูเจ้าไปด้วยความซื่อสัตย์จนตลอดชีวิตนะ ขอพระเยซูเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน